ทีมพี่ยังแพ้ทีมเองไปแล้วเมื่อกี้
ที่วิเชียรอ่ะ
บางกล้อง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 
ได้เล่นน้ำเดียวเราเปลี่ยนใหม่
เอา
ลูกนี้ยิงครับไมเฟน
1-0
ตัวหลัง
แปดนำด้วยสกอร์1-0นะครับ
เดินคนนึง
4 สาย 12 ทีม เหลือ 11 ลงล็อกรอบต่อไปเป็นรอบ 8 นะครับ เตะคนละ2แมตช์ ลูกนี้ไมเฟรม ลูกนี้เงือแล้วนะครับ กล่าวว่าเข้าขวาให้ถนัด
เนี่ยพี่ก็ต้องเตะต่อดิ เดี๋ยวพี่แพ้ก็ต้องใครแย่งเข้ารอบที่
เล่นก็ดีนะครับยังไม่ฟาวถึง5 ครั้งเป็นจุดโทษ นะครับ ไปเหลืองก็ยังไม่ได้ข้ามพบลูกนี้ จิ้ม อุ้ย ลูกนี้นะครับ ลูกนี้ยิงสกัดออกไปเอง เกือบจะได้ลูกที่2ปักแรด
เดิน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 
เด็ดก็ดีลูกนี้ ปุ่มขวาจากเท้าเลยครับผู้รักษาประตู
สวย
ช้าก่อนนะ สวย
ปักแรดก็เล่นดี ขึ้นนำไปแล้วนะครับ
เฮ้ย
ไมเฟน ชัยธวัฒน์
อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อย่าพลิกเด้อเดิน
ยังไม่ได้
เอาเลยคิง
ไม่ถนัด
มันน่าจะพลาดมวย
ติเข้าขวา แม่ผู้รักษาประตูโอ้ระยะประมาณไม่เกิน3 หลา ลูกนี้ถือว่านอนสไลด์นะครับ แต่ดูแบบนี้ปักแรดเป็นฝ่ายได้ทุ่ม
โอ้ย
ลูกนี้ให้แรงนะครับเล่นก็ดีครับ
เดินได้เดินดู
ดี เฮ้ยดีเลยดีเล่นบอลได้เดิน
ลงเก็บได้เพื่อน
ดี สวย
ตรงนี้ไม่เฟรมจะตีเสมอได้ไหม ยังไม่มีตันเพื่อนไม่มาจิ้มบอลจากเท้าเลยครับ หนี ลูกนี้ โอ้โห มันสุดเท้าพอดีเลยครับ ในใจก็อยากจะจ่ายให้เพื่อน โอ้โหปักแกล้ง
ไปอย่างดี นี่ก็ได้
พี่เดินกลางมา
หลังเขาเลยคิดหลังเข้า
เกมเวลายังเหลือ
จับฉลากใหม่หมดเลย ที่1-2ไม่มีความหมายอะ
เจ็บเจ็บเจ็บจริง
หาเข้าเฉย
แข็งก่อนแข็งก่อนแข็งก่อน
ตอนแรกการลดแมตช์ไงบางทีถ้ามันชนะทั้งคู่ทั้งคู่เงี้ยแมตช์3มันก็ไปเตะเองไง
ตรงนี้ ตีพ้น
เข่าไหม
เขาดีนะ
แบบ สมมติเองชนะมา
ตรงนี้ทัดบอลออกไปอีกครั้งหนึ่ง
เองแพ้เองมาไปแพ้อีกแมตช์นึงเองก็ไม่ต้องเจอแล้วเงี้ยเข้าทั้งคู่ไปเลยเงี้ย
เตะได้ยิงเนี่ย
จะได้ลดแมตช์ได้ไง
เหลืออีกกี่คู่อะพี่เบิร์ด
ตัวโตเหลือ3 คู่
ตรงนี้การจะเล่นบอลแล้วครับ เข้าช้าไปนิดนึงเป็นขอโทษนักกีฬามีน้ำใจ
ก็มีเด็กที่บ้าน
นะครับ
วัดบึงแพ้ไปแล้ว
ถึงเลยเอิร์ธ
ลูกนี้ไม่เป็นตัดออกมาด้านซ้าย
จริงไหมล่ะก็หาอยู่ที่ทีม
เกี่ยวไม่อยู่นะครับ
มันขาดอยู่ทีมมั้ยเนี่ย ไม่รู้ มีแต่ไม่มีน้ำ
ผู้บรรยายเรา YouTube ก็ไปเปิดดูได้นะครับ มีใจรักในด้านนี้ บรรยาย จำผู้เล่นได้ง่าย
พี่ไม่ลงอ่ะพี่
จำง่ายที่สุดคือผู้เล่นที่เล่นเกมที่จำง่ายนะครับ ผู้บรรยายจะจำแม่น
เอาได้เด้อยิงให้ยิงอ่ะเออ ยิงให้
เล่นดีปักเล็ดนะครับเกมไม่เหนือกันนะครับลูกนี้
ยิงตา
ตราบใดลูกสองไม่มาก็ไม่แน่นะครับ My Friend
แต่หมุมไม่หมุมอ่ะ
พี่ลงไปเลย ลงเลย เดี๋ยวก็หมดแล้ว
เสื้อไปแล้วนะไม่ต้องเอาไปนะเสื้อ
ตอนนี้ก็ผากก็มาติดเรื่อยๆนะครับ
วันนี้แจกฟรี
ยันเลย
ข้าวพอเพราะว่า มันก็มีชุดตรงนี้
สนามก็ถือว่านิ่มใช้ได้นะครับ ไม่แข็งเกิน
กูใส่เกงเบอร์10แต่เสื้อเบอร์15ก็มันใส่ไม่ตรงกัน ใส่ตรงไหม
เข้าทางหลุดไปครั้งหนึ่ง
ได้เด้อ ตาก่อนตาก่อน
หักออกไปสวยนะครับลูกนี้เล่น
ไอ้โน้ตขึ้นไปโน้ต
1-2
เฮ้ย ยิงไอ้ตา
อุ้ย เอาบอลลูกขาวครับลูกเหลืองมันจะเบานิดนึง
ไม่กี่นาทีอะ
โอ้ยไอ้มันใส่สตาร์ทเลยอ่ะถึงว่ามันเรื่องแปลกๆอะ
พี่ดูแดง
ปกติมันขาวแทนยางสีดำ
นายเฟรม ทำอะไรก็ต้องรีบทำนะครับแล้วก็ตามหลังด้วยสกอร์1-0
เดี๋ยวไอ้ นิกบอกว่า มัน ถึงต่อคู่เราเลยนะ
เฮ้ย ไม่ได้ยังไม่ได้
เกมไม่ห่างกันอยู่ที่จบสกอร์
พี่มันสั่งว่าเย็นนะ
ไม่มาเลยเขาบอก
มันบอกว่าจะไม่มาตอนบ่ายมันขายของก่อนมันโทรมาบอกเลย
โทรถามรอบปีไม่มาเลยอะ เราไปกินข้าวกันรอบกินไปกินรอบไป500กินข้าวอะที่พวกคนอะ
แม่มัน เนี่ยคือลูกที่สองไม่มา ไม่เป็นออกบอลไทยบอลมาทางขวา
ก็มีมันไม่ใส่ ก็เขาเอาเบอร์ที่ไปไม่รู้อะ เขาใส่ก่อนนะ
ลูกนี้เฉลยบอกหลังไปเต็มมุมอีกครั้งหนึ่งเลยครับ
ไม่ใช่ไป เขาใส่ก่อนนะบอยใส่ก่อนนะ
อันนั้นเบอร์7
เกงอยู่นี่ไง
เสื้ออยู่โน่น
ระวังจะตีเสมอแล้วครับ ลูกนี้จิ้มออกมา
เสียนี่เสีย
อะไรอ่ะ
เอล
ขึ้นบอลมดเลยหัวร้อนที่เมื่อกี้ ใส่ไป
ลูกนี้ออกหลังไป
เรื่องเก่งแกเสื้อไม่เวลาเสื้อแก
ไม่ได้ไปแล้วไม่ได้ใส่
เสื้อแกเบอร์แรงหลังนะ
ผู้เล่นเป็นตัวลงไปใหม่นะครับลูกนี้ให้บอลไม่ดี
นี่เบอร์6กับเก่งเธอดิ
กระโดดไปครับปักแกรดนะครับ เวลาเหลือไม่เท่าเก่าแบบนี้ โอ้โหลูกนี้ ไม่ได้นะครับ
กันตวิสปอร์ต
ผู้รักษาประตู
มีอย่างเดียวแค่ชุดครับฝีเท้าไม่มี
ชอบอย่างเดียวชอบฝีเท้า
บอลแข็งนะเว้ยเบิร์ด
นี่เอาเล่นแล้วตรงนี้นะเล่นอะไร
ออกต้า
ลูกนี้ให้บอลมาสวยครับปักแกรด ถ่ายบอลออกมาดี ยังเหลือบมองเพื่อนไม่มีเข้าแม่ <laughs> หมดเวลาเลยครับถึงเวลาหลังนะครับปักแรกก็ชนะไปด้วยสกอร์1-0นะครับ
เข้ากินยัง
บอส รายชื่อใหม่ใส่รายชื่อที่มาเสื้อคนใหม่ รายชื่ออยู่ในนี้นะเปิดดู
ไหนเอาดูผมอ่ะ
เปิดไปเรื่อยๆอ่ะ
ลงสอง ลงสอง ลง ลง ลงสอง